ันให้ H หนึ่งล้านเก็บอาทิตย์แล okay. ้วลูกค well. well, ้าเท่าไหร่ก็ล้านล้านหนึ่งเนาะอ่าโอเคอาทิตย์นี้ก็ล้านหนึ่งก็เดือจังซีแหละเนี่ยไอแม่ก็ประหยัดใช้ว่าก่อนจะได้เงินก่อนจะได้เงินเก็บหนึ่งจังซีแล้วแม่ลูกก็ต้องได้ทุ่มเงิอที่แห้งจนได้ปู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 ป้าจังซีแล้วแม่เดินทางก็ทางค่อนข้างยากอ่าหลังจากสำเร็จที่ว่าลูกอ่า ทวายคือดังที่แม่เปน็นนาำมุอสาวเนาะ,ะทางวัดบานนัยาวก็ทือสัมฤทธิ์ต่อไปก็จะได้กับบานป้าแม่แล้วโลกาโอกาสนาลูกชิมายามไม่ถ้ามีศรัทธาจะาผูญ่จะดีลกูกก็จะขึ้นมหาแม่เติมเพราะว่านับแต่นี้ต่อไปลูกสิได้ไปหาพีน่น้องพอาตรงเรื่องเท่านึงแล้วก็สิได้ลงไปเวียงไปับเพ่งอขอให้แม่จงดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเด้อ สวัสดสบายดีทามม่านผู้ชมสบายดีท,ทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับผมให้กําลังใจเบาวบุญนำคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เบาบุญนำหลังจากทําบุญทำกุศลเป็นสะพานบุญให้ญาพอ่อญาแม่ให้เอฟซให้ทุกๆคนที่มีจิตใจเสียสลาเลื่อมใสในการถวายเงินบริจาคหรือว่าเงินเข้าวัด บานาเาวเมืองสญาแขวงสัญญาบุรีแลพี่น้องเนาะเกิดว่าเป็นที่สาเร็จพี่น้อยครบโอ้ครบใจแล้วก็เพื่อนก็ตอนน้าเป็นอย่างดีพี่น้องบอจะเป็นพระเข้าพระนาเป็นความสมคีเป็นใบเกียรติกุณนเนาะหรือว่าใบสมมนาบุญคุณเนาะาคือว่าเพิ่นมอบให้ทุกทุกคนทุกเอฟซีทละพี่น้องเลย็ถือว่าจังไดก็ฝากทุกทุกคนถือว่าช่วย ห่วมบุญห่วมทานสำกันพี่น้องอย่างไรล่ายางอย่างไรล่า,ลายๆปัจจัยที่อย่างขาดเคลื่อนเนาะซึ่งว่าตอนนี้บาบูนามเองก่อนจะกลับบ้านถือว่าจะได้กลับเมื่อน,นี้กับ่ระานพี่น้องเอาเป็นมื้อเช้าจะกลับเดี๋ยวเช้าการกลับนั้นบ,บ่าวพนามก็ได้ไปส่งลูกเศ้าเทพอยู่ที่บ้านอยู่ที่แม่เขาเพิ่นเนาะลูกสาเทพแล้วก็ซื้ออุปกรณ์การเฮียนบ่าจะเป็นเครื่องบิ๊กประกาศยัง,ยงต่างๆให้เพิ่น แล้วก็เครื่องลิ้นที่เพื่อนอยากได้เนาะ,ะจากนั้นบ่าวบุญนำก็ได้มาเอาเงินให้แม่เนาะกะ็ถือว่าไหรบ่าวบุญนำจะเอาให้หนึ่งล้านคีบพ,พีนนพ่น้องเลยเพื่อนใส่เพิ่นซอยหนึ่งล้านคีบนะจะเพียงพอและนะ้วเนาะเพราะว่าบ่าวบุญนำให้อาทิตย์แล้วน,ลนี่หนึ่งล้านอาทิตย์นี้ก็หนึ่งล้านเป็นสองล้านอาทิตย์แล้วเพิ่นก็ได้ไปแปรงตู้เย็นแล้วก็ย่างลายๆอย่าง,งได้ก็ถือว่นาน่าจะหมดเฉพาะเดือนนี้อ,อาทิตย์นี้เนาะ ให้เติมล้านหนึ่งพี่น้องบางผู้นำก็ไม่มีพี่น้องไอ้บางผู้นำประจําเป็นอาเติมน้ำมันลดมาก็มุดเป็นอแปดเส้นพี่น้องไปกลับเนาะอาไปกลับนี่ยมุดเป็นแปดเสนพี่นอ้นอ,อ,นอ,นนนองก็ได้หว่าบางผู้นำก่บ่มีเงินอ่ะแหละพี่น้องไอ้อาให้เท่าที่จะช่วยได้ตอนนี้บางผู้นำก็ได้ไปทอนเงินมาไปที่รุรอยนี่ครับส่งรถเป็น,น,นปจำนวนหนึ่งล้านคิบพี่น้องเอ้ยเนาะไปถึงจะเป็นอะไรนั่นเฮาก็าได้ ไปเดินทางไปดงกันพี่น้องแล้วก็ไปครอบแม่ก่องเกษตรกลับเนาะเพราะว่ามือาอ้อเช้าจะได้ออกแต่เช้าจะบริเวณพิน่นนะทำสมเนาะไปเดินทางไปดงกันพี่น,น้องเฮ้ยโอเคทำสมเนาะตอนนี้เขาก็เ,าเดินทางไปดงกันเฮ้ยพี่น้องเลยไกลๆเนี่ยพอบอลนำมาเปิดกองอยู่ไกลๆนี่แหละ ยูคคนเดียวพี่น้องเลยเป็นห่วงถ้าพี่น้องพอตรงเรื่องรุดพ้นจะควบกขงยากบอบนำก็อาจจะมาอยู่น้าแม่ก็อาจจะเป็นไปได้หรืออาอยู่ที่บา้านนานำสศนุกกะลองพูดจริงนะพี่น้องเนาะเอาแต่คขบสุดว่า,าถืาว่ารถเ์าจะได้เข้าไปบุได้พี่น้องเยฝนตกเนะเาะ โอ้ oh, พอดีแม่มานี่แล้วพ okay, ี่น้องเลยโอเคเนาะพอดีแม่กนลังยืน,นีพน okay, นี่น้องเลยโอเคหนักมาวบอน้ำั้องเงินพอน้ำอันนี้หยาดผิดอ่ามีแบบทิงก่อนได้โอ้ยง่ายต่อ แม,แม่เอออีแม่ออกมาหน่ยนะมาไปไปเล่นไปล่นบนแจงลูกๆสีมีเบียกลมหน่อยเนาะนี่เนาะพอดีแม่เพิ่นออกมาบ่านบุนำดำในทุ่งบล็อกให้แม่ออกมานี่ท่าและเนาะอ่ะาเธอว่าเนี่ยนี่แม่เอ้ยอ่อนมือในลูกเชดิเมื่อแล้วลูกเชดิเมื่อแต่เศร้าก็เลยว่ากินบุได้มาแว่ฮะมันนี่ฮันลูกเช ได้ครับแล้วลูกก็ชีเอาเงินมาให้แม่เลยคุณฮ่าฮ่าฮ่าอโดยโดยอาเซนเซ่โดยโดยโดยอาแม่ลูกเอาเงินให้หนึ่งล้านกรีปอาทิตย์แล้วลูกให้เท่าไหร่ก็ล้านหนึ่งล้านหนึ่งเนาะอ่าโอเคอาทิตย์นี้ก็ล้านหนึ่งก็เดินจังซีแหละเนี่ยไอแม่ก็ประหยัดใช้ว่าก่อนจะได้เงินก่อนจะได้เงินกรีปหนึ่งจังซีแล้วแม่ลูกก็ต้องได้ทุ่มเื่อที่แห้งจนได้ปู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 ป้าจังซีแล้วแม่เดินทางก็ทางค่อนข้างยาก หลังจากสำเร็จที่วารไในถวายคือดังที่แม่เป็นนามุอสาวเนาะทางวัดบานายาวก็ถือว่าสำเร็จต่อไปก็จะได้กบานป้าแม่แล้วลูกกโอกาณาลูกจะมายา้ไม่ถ้ามีศรัทธาจะู้ใหญ่จะดีลูกก็จะขึ้นมาหาแม่เติมเพราะว่านับแต่นี้ต่อไปลูกสิได้ไปห้าพี่น้องพอตรงเรื่องเท่านึงเราก็สิได้ลุงไปเวียงแป๊บเพลงขอให้แม่จงดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเด้อจากที่เราเมียกระทู้ห้ากันเอา ลูกกาลูกศิละแม่เอ้ยบางเธอบางไปเป็นไปได้ถ้าว่าพี่น้องพอตรงเรื่องรุดพ้นแล้วลูกกับศิได้มาอยู่ในแม่กับอาจจะเป็นไปได้เนาะเป็นไได้ไอ้แม่กับดอยดอยนี่แม่ลองนับดูฮอดบอลนะดอยอ้าวประเดี๋ยว ก un no. ok, ุมอยู่ดอกเด้อนึงเนาะเขาลูกก็ซื้อปลาแล้วเนาะอ่าตัวเย็นก็ลูกก็แป้งให้แล้วอ่ากะแม่กักาเนื้อตัวเบิ่งน้องบนงหันแม่ไปซต่อบัดนี้ามนนยบ่ได้เอออ่าอันนั้นอัน มือวันที่แปดมืออื่นมือหื้อนมอวันที่แปนช่วันว่าโอแบบกะที่จะในทั้งเดียวเลยแบบนี้โดยโดยจะได้ก็ให้แม่กลางวันไปส่งเพื่อนเพื่อนทำเพื่อนเฮียนถ้าเพื่อนมีความรูกลางว่าันอยู่อยู่นำกะทั้งใดบางเท่ากะอาจจะบางเท่ากะเปลี่ยนวิธีชีวิตเปลี่ยนทางคิดเพื่อนเดงเนาะมันก็บางเท่าบุญเพื่อนกะฮอดเพมันจึงอยากบวชกะตามใจเพื่อนเนาะเพื่อนว่า บางเถอกอดอนาคตข้างหน้า่นจะได้ทำได้เหยียนก็ดีเด้อ่าคนอยากไปนอยากเหียนเนอะอยากเียนวัดคนไปเยียนวัดคนก็บาคันคนเป็นระดับป็นสิว่าเจ็ปีคนดคนบ่าก็โทษเจ็ดปีเป็นมอหนึ่งละเด็กอืมมอหนึ่งเจปี ส่วนน้องหั่นก็บอกน้องเฮียนเฮียนโลดคันบ่เงินคําบ่พอแล้วก็บอกไอ้นําไอ้นําสิส่งให้บ่เป็นหยัง ทาพท่านว่าแม่สนใจด้่ยเลยอันนี้ค่ะแต่กู้เพ้่ปนสิทนิดทุ่นใดวิวัยสังเวยสังเวยสิทธิ์ทุ่งนี้เป็นจ้าเพา่ปนงานแม่เป็นยานสังเียรเ่เป็นแต่จะเป็นคนต่างโดยโดยโอ้ดีใจดีใจเรื่องเงินฮันบอกบลอกน้องเด้อแต่ละเดือนคันว่าอุปกรณ์นั้นได้บลอกโบ่ท่วงเพระท่านแล้วก็บอกลูกฮันลูกกระซีอ่าช่วยส่งช่วยยื่นช่วยเท่าที่ลูกจะช่วยได้แหละทั้งแม่ทั้ง อาน้องเฮาแหละทางซี่แหละได้แม่เด้อเด้อแสดงว่าอีแม่สิลินี่นะลิ้นโมนี่สิกินนําพื้นมาครับแม่ก็สิเมื่อเพื่อนอ๋อได้เือนนกินข้าวคือว่าสิลงไปดื่มนะนแหละลูกนมาครบ1 2 0 0 0แม่ก็มุดีใจเด้อเพื่อนีลูกก็ว่าลูกเป็นเด็กีลูกกับมาแต่น้อยะแม่ได้ๆแม่ก็คือว่าลูกเป็นคนดีมาตน้อยแม่ก็ว่าสินี่ได้ๆ อ๋อขอบใจแล้วแไอ้หน่อยหน่อยสั้นได้ไหมลูกเชิดครบแล้วมึนเราแซาลูกเริดบริเวรลูกเทปลั่นเทปลูกออกไปส่งไว้น้ำแม่คนละเด้ออ๋อนั่งนึ่น้ำแม่เนาะลูกได้เดินทางอ้าวแม่ไปบ้านเลยอ๋อถุเนอะแม่หน่วยพอนะเ่าทำผสมเนาะน่าทำผสมเนาะมอดนี่การอ๋อทุกอย่าง เมื่อไม่พบมันต้องมีจากเนาะอากานันนาค่อยมาพบันใแม่พี่นอ้องคือดังที่บ๊อบผูนําได้บอกเราก็ะซิพี่นอ้อยเนาะบ,บ่าวผูนําก็เป็นห่วงเป็นแม่เกิดของบ่าวผูนําแต่บ่าวผูนําผมมียังช่วยได้พี่นอะอะ้อยแต่ก็ช่วยได้เท่าที่จะช่วยได้จัางซีแหละเมื่ออื่นบ่าวผูนําจะได้ออกไปจะเศ้าจะบริเวณแิ่นก็เลยได้แวะเอา เ,เงินให้เพ,นะพี่น้องลานคีปพ,พี่น้องนึ่งลานคีบเนาะพิ่นก็น,น่าจะใส่คุ้มเลยแหละเพราะว่าอาทิตย์แล้วนะเบาพุ่นำกระห้งองลาอ้า,ลานนึ่งบวกกับที่นี่เป็นสองลานถือว่าเข้าเบาบุญนำก่อได้ซื้อมาเพิ่มเติมบวกตัวเก้ากับยังมีอย่ของกินเบาบุญนำกระซื้อให้แล้วเนาะตู้เย็นยังต่างๆเขากับมามาไว้เงินแล้วก็ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเลยเบาบุนำก็ได้ซื้อของโยงของกินซื้อมากมายซื้อซีนซื้อพักพี่น้องเลย ไว้เพื่อนแล้วเ,เพื่อนไว้กินจังสันและพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้บ๊อบุญนำก็จะขอลาทุกท่านไปเพียงเทน่านี้นับจากนี้ไปก็อนได้ไปนอนอยู่เฮือนของอาจารย์สักจึกแล้วก็จะได้เตรียมเดินทางกลับบ้านอื้อสวัสดีคลิปนี้บ๊อบุญนำขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เดอ้อแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ๊อบุญนำขอกล่าวคำ่าสบายดี